ณภัทร Bedroom Story สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ เรื่องที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆใน ค่ำคืนนี้เป็น เรื่องเกี่ยวกับผู้คนครับ ในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ผมได้อยู่ที่ออสเตรเลียนะ หนึ่งอย่างนะครับที่ผมได้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้นะครับ ก็คือความโชคดีนะครับ มักจะมาจากมิตรภาพแล้วก็ผู้คน ที่เรารู้จักนะฮะ ที่นำ โอกาสอะไรต่างๆมาให้ อย่างเช่นเรื่องของ อ่าการทำงานที่ออสเตรเลียนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวนะครับ ว่าอะไรนะที่ทำให้ผมคิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนำโอกาสที่ดีมาให้กับเรายังไงนะครับ ยังไงก็มาลองฟังไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เพื่อนกันคุยจนดึกโดยมาอยู่กับผม Folk ณภัทรนะครับ ที่จะมาชวนเพื่อนๆเนี่ยมานอนคุยกันก่อนนอนเกี่ยวกับเรื่องราวธรรมดาของชีวิตที่ทำให้เราเนี่ยได้เติบโตขึ้นนะครับ เหมือนกับนิทานก่อนจบวันที่เราจะมาตกตะกอนความคิดไปพร้อมๆกันเนาะแล้วผมก็หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเหงาน้อยลง แล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยรอยยิ้มบนใบหน้านะครับ ก็เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับสบายกันดีหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่ได้เจอกันมาหนึ่งสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆได้ไปเที่ยวไหนมาบ้าง ตัวของเราเองเราทำงานหนักมากๆเลยนะ คือหนีจากเมลเบิร์นมาอยู่ที่แทสเมเนียนะ ก็ทำงานไม่หยุดเลย แต่ว่าในเร็ววันนี้เนี่ย ฤดูกาลของเชอร์รี่ ที่แทสเมเนียก็จะจบลงเนาะ เราก็จะเป็นคนว่างงานโดยสมบูรณ์นะฮะ ก็ได้จะได้ถือเวลามาให้พลังกับตัวเองแล้วกัน มาพักผ่อนแล้วก็ มาวางแผนเนาะว่า ในอนาคตเนี่ยเราจะ ทำอะไรต่อนะ แน่นอนครับว่าจะต้องมีข่าวนะครับเซอร์ไพรส์เพื่อนๆแน่นอนเนาะในเร็ววันนี้นะครับ ก็มารอติดตามก็ได้เนาะ ก็สำหรับเรื่องที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆในค่ำคืนนี้นะครับ มันอาจจะเป็น เรื่องที่ดูธรรมดาธรรมดานะไม่ได้มีเรื่องตื่นเต้นอะไรมากมายนะครับ หรือเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เหมือนกับตอนที่แล้วที่ผมได้แบบบอกกับเพื่อนๆว่าเราแบบไม่อยากอยู่ออสเตรเลียแล้วนะฮะ แต่มันเป็นเรื่องที่เราได้เรียนรู้จริงๆเลยเนาะจากการมาอยู่ที่ออสเตรเลียในระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆเนี่ย ว่า สิ่งที่เราได้พบเจอทั้งหมดที่ออสเตรเลียเหตุการณ์ที่เราได้พบเจอนะครับ ที่ผมได้ เรียนรู้แล้วและได้มี ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ไม่ดีเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมแบบได้หยิบมาเล่าให้กับเพื่อนๆเนี่ยล้วนแล้วมาจากผู้คนนะครับที่อยู่รอบตัวผมที่เรารู้จักในออสเตรเลียทั้งนั้นเนาะ คือสาเหตุนะครับที่ผมหยิบเรื่องนี้มาเนี่ยก็เพราะว่า เรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะคือเขาจะเป็นคนที่แบบพอเจอ เรื่องอะไรแย่ๆจากคนคนนั้นนะเขาก็จะหยิบ มายกแบบมาซ้ำมาซ้ำจน จนบางทีแล้วมันทำให้ทุกบทสนทนาที่ที่เขาพูดคุยกับเราอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นในเชิงแบบว่ามองว่าคนนู้นไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยมองว่า คนนั้นนำพาประสบการณ์ไม่ดีให้กับตัวเองแล้วมันทำให้ผมแบบ เห็นภาพชัดเจนมากเลยก็คือ เขาดูไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตอะเพราะเขาดูอารมณ์ไม่ดีอยู่ตลอดเวลาเลย เออแล้วเราก็ กลับมามองตัวเราเนาะว่าเออ ทำไม คนสองคนถึงมีประสบการณ์เดียวกับผู้คนที่ต่างกันแล้วมันทำให้ผมได้ เข้าใจอยู่หนึ่งอย่างนะว่า ทั้งหมดทั้งมวล ประสบการณ์ที่เข้ามาระหว่างเพื่อนของเรากับตัวเรามัน มันแตกต่างกันตรงแค่ว่าเราจะเลือกหยิบแว่น ตัวไหนมามองกับเหตุการณ์นั้นมากกว่าพอเรา เจอเหตุการณ์ที่เพื่อนเรามาบ่น ให้เราฟังเนี่ยเราก็ เออรู้สึกว่าเราอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มา มามาแชร์กับเพื่อนๆเพื่อที่จะ เป็นเครื่องมือให้กับเพื่อนๆให้ สามารถที่จะมีความสุข กับเหตุการณ์รอบข้างมากขึ้น ทั้งๆที่อาจจะมีคนอื่นมาใจร้ายกับเราบ้างนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนาะที่ทำให้ผมแบบมีเนื้อหานี้มามาแชร์กับเพื่อนๆก็คือว่า ใน ในอาทิตย์หน้าเนี่ย มีพี่คนหนึ่งเนาะเป็นเขาเป็นคนไต้หวันน่ะชื่อว่าเฮนรี่ คือ เขาชวนพวกกลุ่มเพื่อนของเราเนี่ยฮะไปกินเลี้ยงกันแบบว่า farewell อ่ะเพราะว่าเราจะไม่ได้เจอเขาแล้วเนาะคือ เฮนรี่เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับ นายหน้าที่ หา คนงานให้กับฟาร์มแล้วในปีที่แล้วผมก็มีโอกาสได้ทำงานกับเขาเว้ย เออแล้วเราก็ได้รู้จักกันนะ ตอนนั้นน่ะในระหว่างที่ทำงานผมก็มานั่งคิดว่า เราจะ ขอบคุณเขาเรื่องอะไรบ้างเพราะเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะฮะ แล้วเราก็ มีประโยคหนึ่งขึ้นมาในหัวก็คือ เรา อยากจะขอบคุณมากที่เราได้มารู้จักกันเพราะว่า แบบเขานำพาโอกาสอะไรต่างๆมาให้เราเยอะแยะมากอะไรเงี้ย เอ่ออย่างเช่น เอ่อถ้าเราไม่ได้เจอเฮนรี่เงี้ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอ เอ่อชีออนฮงกี้ทอมหรือว่าเจมี่ที่เป็นเพื่อนที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่แบบ ปีแรกที่ออสเตรเลียจนมาถึงปีที่สองเราก็ยังแบบรู้จักกันยังแบบ ยังพูดคุยกันอยู่ตลอดเหมือนแบบเป็นกลุ่มเพื่อนแบบสนิทในออสเตรเลียของเราเลยอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีเฮนรี่ที่ ดึงพวกเราที่มาจากแต่ละที่ไม่ให้มาแบบมาทำงานร่วมกันมารู้จักกันมิตรภาพที่ผมได้พบเจอในออสเตรเลียมันก็คงไม่เกิดขึ้น หรือว่า ถ้าไม่มีเฮนรี่เงี้ยผมก็คงไม่มีโอกาสได้ไปทำงานโรงงานไก่ที่เมลเบิร์นที่ทำให้ผมแบบได้เข้าใจตัวเองได้ ได้เห็นภาพอนาคตของตัวเองชัดมากขึ้น เพราะว่าตอนที่เราทำงานกับเฮนรี่ถ้าเฮนรี่ไม่ไม่รับ เพื่อนคนเวียดนามที่ ที่เขาเป็นคนชวนเราไปทำงานที่เมลเบิร์นเข้ามาทำงานในตอนนั้น เราก็คงไม่มีโอกาสได้ไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นเออเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะขอบคุณเฮนรี่ตรงนี้มากๆผมเชื่อว่าในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนนะล้วนแล้วแต่จะต้องพบปะกับผู้คนที่หลากหลายนะ ที่ บางทีแล้วอาจจะใจร้ายกับเราไปบ้าง ยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นแบบในล่าสุดเมื่อสองวันที่ผ่านมาอย่างเงี้ยทอม เอ่อ เดินเดินเข้ามาหาผมแล้วก็แบบ มาบ่นไอ้มาบ่นว่าเออมาบ่นว่า คนนึงอ่ะเขาชื่อเอ็ดดี้เป็น supervisor ที่ทำงานที่โรงงานเชอรี่นั่นแหละว่า เอ็ดดี้เนี่ยแบบทำไมพูดจาแบบ ดูไม่ให้เกียรติกันเลยดูแบบไม่เคารพซึ่งกันและกันเลยเออเหมือนแบบเขาเป็น supervisor และทอมมันเป็นแค่แบบคนทำงานอะไรเงี้ย เออแล้วทอมมันก็แบบรู้สึกแบบไม่โอเคมากๆแล้วก็แบบมาเออมาระบายเรื่องนี้ให้กับเราฟังเนาะทอมก็ถามว่าเออมึงรู้สึกเหมือนกันไหมคือเราก็รู้สึกเลยตอนนั้นน่ะ เราก็รู้สึกว่าทำไมเขาพูดจาไม่ดีกับเราจังเลยว่ะคนเนี้ย เออแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรา ไม่อยากใส่ใจอ่ะ ไม่อยากให้มันมันเป็นเรื่องที่มันมันเข้ามามีผลกระทบกับชีวิตของเราอ่ะเพราะว่า เราอยากจะเอาเวลาในชีวิตของเราไปคิดถึงเรื่องที่มันสร้างสรรค์กว่าการที่เรามา นั่งโกรธแค้นว่าทำไมเขาถึงพูดจาอย่างนั้นกับเราอ่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วแบบ เออเขาแค่พูดกับเราอะ คือถ้าเราเอาเขาเข้ามามีอิทธิพลกับตัวเรานั่นหมายความว่าเขามีอำนาจเหนือตัวเราเขามี พลัง ที่จะแบบ มาควบคุมชีวิตเราจริงๆแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเราก็คือผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองเว้ยผมก็เลยแบบมองข้ามๆไปคือถ้าเรา ให้ความสำคัญกับคนที่ทำดีกับเราแล้วก็พยายามที่จะ ไม่ให้ความสำคัญกับคนที่ทำร้ายกับเราอ่ะมันจะทำให้เรา รู้สึก มีจิตใจที่ผ่องใสมากขึ้นรู้สึก มองมุมบวกกับผู้คนรอบตัวของเรามากขึ้นแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีรอยยิ้มให้กับผู้คนรอบข้างได้มากขึ้น แล้วแล้วผมคิดว่าเนี่ยแหละมันมันคือสาเหตุด้วยว่าทำไมตลอดระยะเวลาแบบหนึ่งปีที่ผ่านมาผมถึง ได้เจอผู้คนที่แบบดีๆแล้วก็มอบโอกาสอะไรต่างๆมาให้ กับตัวเรา ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าทุกงานที่อยู่ที่ออสเตรเลียที่ที่เราทำในวันนี้ มันไม่ได้มาจากการที่เราไปสมัครงานเว้ยมันไม่ได้มาจากการที่เราแบบ หางานด้วยตัวเองอ่ะอันนี้ผมพูดตามตามตรงนะเคยหางานด้วยตัวเองแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จเลยเว้ย ทุกๆงานที่อยู่ที่ออส ล้วนแล้วมาจากเพื่อนของผมทั้งสิ้นเลย แล้ว ผมคิดว่า ถ้า เรามีมุมมอง ลบกับ ผู้คนกับมนุษย์เนี่ย ผมคิดว่าโอกาสที่ผมจะได้เจอประสบการณ์ดีๆเจอโอกาสดีๆมันก็คงไม่เกิดขึ้น ผมก็มาตั้งคำถามว่าอะไรวะเป็น เครื่องมือหลักๆเลยที่ที่ทำให้เราชิปจากความ ความรู้สึก แย่จากผู้คนไปสู่ความรู้สึกที่มันบวกมากขึ้น ถ้าต้องบอกว่าแต่ก่อนเราก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ เจอเรื่องราวนะ ที่ร้ายๆจากผู้คน เข้ามาในชีวิตของเรา มากเหมือนกันในออสเตรเลีย ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบติดตามมาตั้งแต่ผมมาออสเตรเลียวันแรกๆทุกคนจะได้ฟัง episode ตอนที่ผมพูดว่า ผมเจอคนออสในวันแบบอาทิตย์แรกที่เข้ามาในออสเดินเข้ามาด่าผม ว่าผมเป็นคนบ้า แค่ผมมองหน้าเขาแล้วยิ้มให้ มันช็อกมันรู้สึกแย่มันรู้สึกแบบ โอ้โหออสออสไม่ใจดีกับเราเลย แต่ว่ามันก็ มีอยู่เครื่องมือหนึ่งที่มันทำให้ผม shift ความรู้สึกตรงนั้นได้ก็คือการที่ ผมได้เขียน สิ่งที่เราอยากจะขอบคุณในชีวิตของเรา สามข้อ ในทุกๆเช้าในทุกๆวัน หรือในตอนที่เรากำลังเจอเหตุการณ์อะไรไม่ดีอะ ผมคิดว่าการเขียนในสิ่งที่เราแบบอยากจะขอบคุณในชีวิตอยากจะขอบสิ่งที่เราอยากจะขอบคุณผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเราอะมันทำให้เราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความรู้สึกจากลบเป็นบวกมากขึ้นผมยังจำได้ว่าตอนที่ผมเจอฝรั่งด่าครั้งแรกเนี่ย จิตตกมากแล้วผมแบบตกจนไม่ไหวตรงจนผมคิดว่าผมต้องเขียนแล้วอะแล้วผมก็เขียนเลยผมก็สามารถมองเห็นสิ่งที่ดีจากผู้คนรอบๆตัวที่ผมทำได้อย่างเช่น ผมก็บอกว่าผมขอบคุณที่เพื่อนในสมัยมัธยมที่เราแทบจะไม่ได้คุยกันเลย เขาให้ที่พักกับเราเขาให้เราไปพัก ที่บ้านของเขาแบบฟรีๆแล้วก็เลี้ยงข้าวเราแบบดูแลเราไปอย่างดีทั้งๆที่เราแทบจะไม่ได้คุยกันเลย หรือว่าตอนที่เราแบบออกจากไทยจะมาออสอ่ะก็มี พี่ๆเพื่อนๆของเรามาส่งเราที่สนามบิน หรือแม้กระทั่งเพื่อนที่เราไม่คิดว่าเขาจะมาส่งเราเขาก็ มาส่งเรามาถ่ายรูปกับเรา มาบอกว่าขอให้โชคดีนะอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นญาติญาติของเราที่เขาให้เงินเรามาเขาให้กำลังใจทั้งๆที่เรารู้ว่าเขาก็ไม่ค่อยมีเงินหรอกแต่เขาก็หยิบเงินที่แบบสำคัญในชีวิตของเขามาให้กับเรา พอพอเรามองในมุมเนี้ยเราแบบรู้สึกว่าไอ้การที่มีคนเดินมาด่าเราแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามันเป็นเรื่องที่ ที่แบบมีพลังน้อยลงเยอะมากเลยเพราะเรา รู้สึกว่าในชีวิตของเราเราเราเจอผู้คนดีๆเข้ามาตลอดเวลาแล้วผมคิดว่าการที่เราโฟกัสจุดๆนี้แหละมันเลยดึงดูดพลังงานที่มันคล้ายๆกันเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้น ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆอาจจะมองว่าผมงมงายหรือเปล่านะแต่ผมเชื่อมากๆเลยว่า ความรู้สึกความเชื่อที่มันอยู่ในตัวเราอ่ะ มันจะกลายเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ที่จะเข้ามาในตัวเราในอนาคตเว้ย ผมเชื่ออย่างนั้นมากแล้วผมคิดว่ามันเป็นแรงดึงดูดที่ที่เรา อืมควรที่จะต้อง ให้ความสำคัญ กับ กับจิตใจของเราเนาะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมแบบรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆมากๆเลยเพราะว่าเรารู้นะเพราะว่ามีเพื่อนๆแบบมามาทักเราเหมือนกันว่าแบบเขาเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่ดีเยอะมากรู้สึก เข้ากับเพื่อนที่ทำงานไม่ได้หรือว่ามีน้องๆมาทักว่าแบบทะเลาะกับที่บ้านบ้างหรือว่า มีน้องๆบางคนที่แบบเรียนอยู่แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนหรือโดนเพื่อนหักหลังอะไรเงี้ยผมก็อยากจะบอกว่า เราทุกคนน่ะล้วนแล้วแต่ จะต้องเจอเหตุการณ์ที่มันใจร้ายกับเราเข้ามาในชีวิตของเราทุกๆคนเว้ย แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะสามารถก้าวข้ามจากมันได้ไหม การก้าวข้ามในที่นี้ไม่ใช่เป็นการก้าวข้ามที่แบบเราแบบ พยายามที่จะ ลืมๆพยายามที่จะบังคับตัวเองให้ลืมเรื่องนั้นน่ะเพราะ ถ้าเราบังคับ ความรู้สึกมันจะยิ่งเยอะขึ้นถูกป่ะ แต่ผมอยากจะ เอาเรื่องราวของผมมาบอกว่า ถ้าเรา เจอเหตุการณ์ไม่ดีกับชีวิตลองเปลี่ยนมุมมองของเราด้วยการเขียนสิ่งที่เราอยากจะขอบคุณในชีวิตสิ่งที่เราอยากจะขอบคุณ คนดีๆที่เขากำลังแบบผลักดันเรากำลังให้กำลังใจเราในชีวิตของเรา แล้วเรารู้สึกว่า มันจะทำให้เราสามารถที่จะ move on จากความรู้สึกแย่ๆ เหล่านั้นได้แล้ว มันทำให้เราก้าวข้าม อำนาจของคนที่ทำทำร้ายเราเนี่ยให้ออกจากตัวเราแล้วก็ ดึงเราเข้ามาสู่ สู่โมเมนตัมที่มันเป็นพลังงานบวกมากขึ้น ผมก็หวังว่าตอนนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะและนี่นะครับคือเรื่องที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบนะครับรู้สึกว่าตอนนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมเชิญกดให้กำลังใจเนาะในการกดให้ดาวให้รีวิวได้ใน Spotify Podcast Apple Podcast นะครับเพราะว่า ขอครับในปีนี้นะผมขอให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดให้รีวิวช่วยกันกดให้ดาวด้วยใน Spotify Podcast นะครับให้มันถึง หนึ่งพัน รีวิวนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบจะทำให้ผมแบบ มีกำลังใจในการทำพอดแคสต์นี้ต่อไปมากขึ้นจริงๆเนาะแล้วเรามาลองดูกันว่านะครับเรื่องราวที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆในอาทิตย์หน้าคือเรื่องอะไรนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมโฟกณภัทรต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่ใน อาทิตย์หน้าไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆทุกคนฮะบ๊ายบาย